ทำอะไรกินน้อยายออนได้อะไรกินข้าวเที่ยง โอ้ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งกันยังนี่
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวนะคะเนี่ย
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อนี่โอ้ยแซ่บแซ่บค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ รสทรงสีจี๊ดจ๊าด
นี่ก็ตำบักหุ่งลุงเพชรตำถาป้าออนเด้อค่ะ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
นี่เด้อค่ะเด้อข้าวต้มเมื่อคืนเนี่ยป้าออนห่อเด้อค่ะเนี่ย
ข้าวต้มมานี่
มาเด้อค่ะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมากินข้าวต้มข้าวต้มผัดกับป้าออนนะคะ เนี่ยป้าออนก็เอาไปแจกเพื่อน ห้าหกคนแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อเช้าเนี่ยช่วงบ่ายนี่ก็จะเอาไปอีกนะคะเนี่ยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัน หวานหอมอร่อยนะคะ รสชาติ กลมกล่อมดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะอย่าลืมนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้ารักถ้า ถ้ารักลุงพลป้าแตนนะคะรักต้องรักป้าออนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าออนช่วยดันดันช่องป้าออนหน่อยนะคะ
เบิ่งได้นะ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งตำบักหุ่งกับอันนี้อยู่นะ
นี่นะคะนี่นะคะนี่นะค้ะ
โอ ยคือมีแต่แนวแซ่บๆเลยเนาะอาหารถึกปากลุงเพชรอะไรนี่
มานะคะมานะคะ มากินกับป้าออนกับลุงเพชรนะคะอาหารเที่ยงอาหารเที่ยงกินง่ายๆนะคะแบบบ้านนอกบ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็น อาหารจานเด็ดแล้วนะคะสำหรับสำหรับลุงเพชรกับป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ